แปลนสารสวรรค์เป็นชื่อของคัมภีร์มวลนี้ ซึ่งแตกต่างจากวิชาดาบสวรรค์กายาสุริยัน หรือวิชากายาเทพสูรไม่ใช่วิชาในการฝึกฝนบำเพ็ญตน ที่จริงอาจจะเรียกได้ว่าเป็นของวิเศษที่เหนือกว่าวิชาทั้งมวล เซียนมีชีวิตอันเป็นนิรันดร์อย่างไรก็ตาม ภายใต้สวรรค์แห่งนี้ ใครที่จะสามารถเป็นนิรันดร์ได้ วิชาบำเพ็ญนั้นมีอยู่มากมายนับไม่ถ้วน ทว่าภายในโลกใบนี้ ใครที่จะสามารถมีชีวิตอันเป็นนิรันดร์ได้จริง ความจริงแล้วมีน้อยมากๆ ในประวัติศาสตร์นั้นแทบจะนับได้เลยทีเดียว การเป็นเซียนนั้นมีความยากลำบาก ทว่าการเป็นอมตะกลับลำบากยิ่งกว่า ในช่วงชีวิตของแต่ละคนนั้นมีอายุขัยมากมายแตกต่างกันไป ในอายุขัยของใครคนหนึ่งนั้นอาจจะกลายเป็นอมตะนั้นมีความยากมากๆ ไม่เพียงแต่ต้องมีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม ยังต้องมีเชาวน์ปัญญาที่เหนือล้ำกว่าคนอื่น อายุของมนุษย์ทั่วไปหากสามารถก้าวไปถึงระดับเซียนเทียนก็จะมีอายุได้ 200 ปี และก้าวไปถึงระดับแก่นทองก็จะมีอายุ 400 ปี และหากไม่สามารถทะลวงผ่านระดับก้าวไปถึงระดับก่อตั้งวิญญาณภายใน 400 ปี ทุกคนจะสิ้นอายุขัย ด้วยพรสวรรค์ทางร่างกายที่ต่ำเตี้ยเช่นจงซานไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันจะต้องตายก่อนเป็นแน่ แต่ละคนนั้นก็จะมีกรรมที่ต่างกันออกไปทำให้มีพรสวรรค์การฝึกตนที่ต่ำเตี้ย หรือมีความรู้แจ้งที่ต่างกัน ตลอดจนมีภารกิจอันยุ่งเหยิงจากพันธะโลก กรรมที่มีมากมายหลากหลายทำให้ยากที่จะก้าวข้ามระดับไปได้ ยิ่งมีกรรมมากมายเท่าไร ก็ยิ่งต้องพยายามมากขึ้นเป็น2เท่าหรือ3เท่า หรือแม้แต่5เท่าเพื่อให้ใช้ในการพิชิตกรรมที่ตัวเองมี เพื่อจะก้าวข้ามและสำเร็จในการฝึกฝนในแต่ละขั้น โดยพรสวรรค์ทางร่างกายของจงซานแน่นอนว่าเขาจะต้องพยายามอย่างมากยิ่งกว่าผู้อื่น ตลอดจนมีกำแพงใหญ่ที่ขวางกั้นการฝึกของเขาเอาไว้ มันเป็นกำแพงที่สูงและยากจะก้าวผ่าน ซึ่งก่อนหน้านี้การที่จะก้าวข้ามผ่านระดับเสียนเทียนทำให้เขาต้องพึ่งพาเม็ดยาโพจินนั่นเอง พรสวรรค์ของจงซานนั้นต่ำเตี้ยเป็นอย่างมาก นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมของเขาเป็นเหตุให้ยากที่จะแสวงหาความเป็นอมตะ คัมภีร์แปลนสารสวรรค์นั้นเป็นหนึ่งในตำราที่บอกเกี่ยวกับวิธีในการต่อต้านกรรมของตนเอง เมื่อสามารถลดกรรมลงได้ ซึ่งจะทำให้เขาง่ายที่จะทะลวงผ่านระดับขึ้นไปได้ การสะสมโชควาสนาเพื่อที่จะใช้ในการล้างกรรมออกไป เป็นวิธีการในการทำลายกรรมด้วยการอวยพรจากสวรรค์เพื่อเพิ่มความเร็วในการฝึกฝน เมื่อสามารถสะสมบุญบารมีได้มากเพียงพอ ก็จะสามารถที่จะสร้างตำแหน่งที่แน่นอนในการสื่อสารกับสวรรค์และปฐพี คัมภีร์มวลนี้บอกมรรคา3ระดับจากต่ำไปสูง มรรคาที่นุ่มนวล มรรคระดับกลาง และมรรคระดับสูง ผู้ฝึกตนบำเพ็ญเพียรนั้นอาจจะเรียกตนเองอีกอย่างหนึ่งว่ามรรคเป็นผล มรรคที่นุ่มนวลนั้นเรียกว่านิพพานมรรคา มรรคระดับกลางเรียกว่าโพธิญาณ มรรคาระดับสูงเรียกว่าอรหันตมรรคา ความเร็วของมรรคาในระดับต่างๆนั้นแตกต่างกันออกไป มรรคาที่นุ่มนวลนั้นสามารถเพิ่มความเร็วในการฝึกฝน3เท่าจากเดิม มรรคาระดับกลางนั้นสามารถช่วยการฝึกฝนให้ได้10เท่า และมรรคาระดับสูงสุดสามารถฝึกฝนได้รวดเร็วกว่าเดิม100เท่า สามารถเพิ่มระดับการฝึกฝนได้นับร้อยเท่าเลยหรือ นับว่าเป็นความเร็วที่น่าพรั่นพรึงเป็นอย่างมาก ถ้าเป็นเช่นนี้ จงซานก็ยังต้องกังวลเกี่ยวกับพรสวรรค์ที่ต่ำเตี้ยอีกหรือ หากว่าสามารถฝึกฝนได้รวดเร็วนับร้อยเท่า ในระดับเซียนเทียนที่มีอายุขัย 200 ปี ก็เทียบได้กับมีอายุขัย 20,000 ปีในการบำเพ็ญเลย ด้วยความเร็วขนาดนั้น ถึงจะเป็นคนโง่ก็สามารถก้าวไปถึงระดับแก่นทองได้ เช่นนั้นยังจะมีอะไรมาฉุดรั้งจงซานอีก จงซานที่รู้สึกดีใจเป็นที่สุด เขาจะต้องก้าวไปยังระดับมรรคาในระดับต่างๆให้ได้ อย่างไรก็ตาม จงซานรู้ดีว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะรวบรวมโชควาสนามากมายขนาดนั้น อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ จงซานที่โหยหาความเป็นอมตะและไม่หวาดกลัวที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งใด ไม่ว่าจะมีปัญหาใดที่เกิดขึ้นก็ตาม จงซานก็ยังคงมั่นใจว่าจะทำได้ อีกอย่างก็คือจงซานนั้นมีสองร่างครับ ร่างหนึ่งนั้นสามารถใช้บำเพ็ญเพียร ขณะที่อีกหนึ่งร่างนั้นสามารถทำตามคำแนะนำของคัมภีร์แปลนสารสวรรค์ได้ เนื้อหาของแปลนสารสวรรค์นั้นจะต้องสร้างประเทศ อาจจะเรียกได้ว่าอาณาจักรหรือราชวงศ์แห่งวาสนา โดยการรวบรวมวาสนาจากสวรรค์ วาสนาจากแผ่นดิน วาสนาจากฟ้า และวาสนาจากปฐพี สร้างมันขึ้นมา เพื่อสร้างประเทศแล้วก็ขยายมันออกไป ก่อตั้งราชวงศ์หลัก และจะทำให้เขาอยู่ในระดับมรรคาที่อ่อนนุ่ม เมื่อประเทศขยายออกไปอีกจนกลายเป็นราชวงศ์สูงสุด ก็จะทำให้เขาก้าวไปถึงระดับมรรคากลาง และเมื่อสามารถสร้างราชวงศ์สวรรค์ขึ้นมาได้ เขาจะก้าวไปถึงระดับมรรคาระดับสูง ซึ่งจะทำให้พัฒนาการของเขาเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่า แต่ถึงกระนั้นก็อาจจะก้าวไปถึงระดับมรรคาอ่อนนุ่มนั้น ก็เป็นเรื่องที่ยากมากแล้ว ทว่าเพื่อความเป็นนิรันดร์จงซานนั้นก็ตัดสินใจจะก้าวไปอย่างไม่ลังเล นอกจากนี้วาสนาของประเทศจักรพรรดินั้นไม่เพียงแต่ได้โชคลาภวาสนาเพียงผู้เดียว เหล่าผู้ใต้บังคับบัญชาคนอื่นๆยังได้รับตำแหน่งหรือมรรคาที่จะก้าวเดินด้วย ยิ่งหากเป็นจักรพรรดิของราชวงศ์สวรรค์ที่มีมรรคาระดับสูง เราราชินีกุลในมรรคาเองก็จะได้ลดหลั่งกันลงไปตามลำดับ ดังนั้นนับว่ามีผลประโยชน์มากมาย หากว่าสามารถสร้างประเทศขึ้นมาได้ จงซานนั้นตัดสินใจหนักแน่น เขาจะให้ร่างแยกเงาของเขาทำงานในการสร้างราชวงศ์วาสนาก็แล้วกัน ส่วนเขานั้นจะทำการศึกษาเนื้อหาที่อยู่ภายในใจจนมั่นใจและจดจำได้ทุกอย่าง ก่อนจะนำมันใส่ลงไปในกล่องไม้ และเก็บเข้าไปในกำไลเก็บของ การก่อตั้งราชวงศ์วาสนางั้นเหรอ ทันใดนั้นจงซานก็นึกถึงคนคนหนึ่งขึ้นมา ไทจือเลยเทียน เขาคือคนที่สังหารภรรยาของเขากุยเอ๋อ ไทจือเลยเทียนนั้น เขาที่รู้จักเพียงแค่ชื่อคนผู้นี้เท่านั้น ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาก็เป็นไทจือของราชวงศ์วาสนา บอกไม่ได้ว่าราชวงศ์วาสนาของเขานั้นเป็นราชวงศ์หลักหรือราชวงศ์สูงสุด หรือเป็นราชวงศ์สวรรค์กัน ไม่ว่าอย่างไร จงซานก็จะต้องชำระแค้นครั้งนี้แน่ แม้ว่าตอนนี้ยังอยู่ห่างจากเป้าหมายมากทว่าในเวลานี้เขาก็มีลู่ทางในการที่จะก้าวไปถึงด้านหน้าได้บ้างแล้ว ก่อตั้งราชวงศ์วาสนา สำหรับจงซานแล้วยังยากที่จะเป็นไปได้ ถึงเขาจำเป็นจะต้องวางแผน สักระยะและใช้เวลาอยู่ไม่น้อย ซึ่งในคืนนั้นทั้งคืน จงซานก็ทำการวางแผนต่างๆ ที่จะต้องทำในอนาคต จนแทบไม่ได้นอนเลย ซึ่งเช้าวันถัดมาเทียนนิงเอ๋อเองก็กลับมาอย่างกระปี้กระเป๋า บอกมาขอให้จงซานนั้นพานางไปซื้อของ ส่วนเปยชิงซือนั้นนางที่อยู่แต่ในห้อง บางทียังคงกระอักกระอ่วนที่จะเจอหน้าจงซานก็เป็นได้ จงซานเองก็รู้ว่าตัวเองก็ควรจะผ่อนคลายสักหน่อย หลังจากที่เขาทำการวางแผนทั้งคืน จึงได้ออกไปกับเทียนหนิงเอ๋อ หลังจากที่ออกไปทั้งวัน ทั้งคู่ก็กลับมาด้วยท่าทางเหนื่อยอ่อน เทียนหนิงเอ๋อนั้นกลับไปห้องพักผ่อน ส่วนจงซานก็กลับห้องอาบน้ำเพื่อทำให้ตัวเองสดชื่น เขาที่ออกมาด้านนอกนั่งอยู่ศาลาในสวน ครั้งหนึ่งเขาเคยออกมาดื่มสุราชมจันทร์กับภรรยาทั้งสองคนก็คือทั้งกุยเอ๋อและก็เป่าเอ๋อ ทั้งที่ผ่านมานานหลายปีแล้วทว่าจงซานไม่เคยลืมเรื่องเหล่านี้เลย เขาที่หยิบแก้วสุราขึ้นมาจิบและจ้องมองไปยังดวงจันทร์ที่เต็มดวง จงซานถอนหายใจเล็กน้อย จงซานจ้องมองออกไปและกำลังนั่งลง แต่ก็ต้องรั้งกายเอาไว้ก่อน ที่บนหลังคาห่างออกไปนั้นมีร่างร่างหนึ่งที่กำลังจ้องมองดวงจันทร์เช่นกัน ท่าทางเบื่อหน่ายและเงาง้อยเป็นอย่างมาก เป่ยชิงซือ จงซานนั้นขมวดคิ้วไปมาจ้องมองไปยังเป่ยชิงซือที่อยู่บนหลังคา ดูเหมือนว่าจะนึกถึงเรื่องบางอย่างได้ จงซานหยิบอาหารบนโต๊ะพร้อมกับขวดสุราและแก้วสองใบ ก่อนจะกระโดดขึ้นบนหลังคาที่เป่ยชิงซือนั่งอยู่ หลังจากนั้นไม่นาน จงซานก็มาถึงบนหลังคา บางทีนั้นเป่ยชิงซืออาจไม่ได้สนใจหรือบางทีนางก็รู้อยู่แล้ว นางไม่หันมามองจงซานเลยแม้แต่น้อย ยังคงจ้องมองพระจันทร์ต่อไป จงซานเดินไปอยู่ไม่ไกลจากเป่ยชิงซือก่อนที่จะนั่งลงพร้อมกับอาหารและสุรา ก่อนที่จะจ้องมองออกไปยังนางเงียบๆ เขาพบว่าที่ใบหน้าของนางมีคราบน้ำตาอยู่ด้วย จงซานที่รอคอยอย่างเงียบๆท้ายที่สุดหลังจากนั้นชั่วขณะเป่ยชิงซือก็ขมิบตาและ เช็ดน้ำตาของนางออกไป ก่อนจะหันหน้ากลับมามองจงซาน เจ้ารู้ไหมว่าทำไมข้าไม่สังหารเจ้าในวันนั้น เป่ยชิงซือเอ่ยออกมาช้าๆ จงซานขมวดคิ้วไปมา เขารู้ว่านางหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ่อน้ำ เขาเองก็สงสัยอยู่เช่นกัน ข้าเองก็ไม่รู้ จงซานจ้องมองไปยังเป่ยชิงซือ ส่วนเป่ยชิงซือก็จ้องมองไปยังจงซาน ดูเหมือนว่านางจะอดคิดถึงเรื่องในวันนั้นไม่ได้เลยที่เมื่อเห็นเขา ทำให้ใบหน้าของนางก็เริ่มแดงระเรื่ออีกครั้ง ทว่าสายตาของจงซานนั้นดูบริสุทธิ์และจริงจัง ทำให้ภายในใจของนางนั้นสามารถค่อยๆระงับเอาไว้ได้ ไม่เคยมีชายใดเคยเห็นร่างของข้ามาก่อน ข้าจะสังหารมันทุกคน แม้ว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุก็ตาม ทว่าเจ้า จงซาน ข้าคงยากจะสังหารเจ้า เป่ยชิงซือนั้นเผยยิ้มดูแคลนตัวเอง เพราะชิ้นส่วนหยกอย่างนั้นเหรอ จงซานถาม ถูกแล้ว เพราะชิ้นส่วนหยกนั่นแหละ เป่ยชิงซือนั้นตอบ มีสิ่งใดในชิ้นส่วนหยก ข้าสามารถรู้ได้หรือไม่ จงซานถามต่อ <laughs> บางทีข้าอาจจะบอกเจ้า เจ้าเองก็คงยากที่จะเข้าใจ เป่ยชิงซือเผยยิ้มอย่างช่วยไม่ได้ ในเมื่อข้าไม่เข้าใจ เช่นนั้นไม่บอกข้าล่ะ ไม่ว่าอย่างไร มันอาจจะทำให้ท่านดีขึ้นก็ได้ หากว่าได้บอกกับคนอื่น จงซานซึ่งบอกเป็นในว่าเป่ยชิงซือนั้นเต็มไปด้วยความเศร้า ราวกับว่าคำเชิญชวนของจงซานนั้นจะทำให้เป่ยชิงซือเริ่มกล่าวออกมา ภายใต้สวรรค์นี้นะมีราชวงศ์สวรรค์ที่ยิ่งใหญ่อยู่3แห่ง บิดาของข้านั้นเป็นเจ้าหน้าที่ชั้นสูงระดับ3ของหนึ่งในราชวงศ์ดังกล่าว ทำให้เขาได้รับมรรคาที่อ่อนนุ่มมาด้วย ซึ่งในอนาคตนั้นนับว่ารุ่งโรจน์ไร้ขีดจำกัดทีเดียว จงซานได้แต่ฟังเงียบๆในโลกใบนี้มี3ราชวงศ์สวรรค์งั้นหรอ นี่เป็นข้อมูลที่ดีจริงๆ บิดาของข้านั้นนับว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียง แม้ว่าจะไม่รับตำแหน่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงก็ตาม ทว่าด้วยชื่อเสียงนั้นก็ก่อให้เกิดศัตรู ตระกูลของข้า 312 ชีวิตถูกสังหาร รอดเพียงข้าและชายอีกคนที่ได้ส่งมอบหยกให้กับเจ้า ตระกูลของข้าถูกสังหารไปทั้งหมด เป่ยชิงซือนั้นเต็มไปด้วยความเศร้า น้ำตาของนางก็ไหลอาบแก้มอีกครั้ง จงซานก็ฟังอย่างตั้งใจพร้อมขมวดคิ้วไปมา คนที่มอบชิ้นส่วนหยกให้เจ้านั้นเป็นบ่าวรับใช้ของตระกูลข้าเอง บิดาของข้านั้นมีความเกี่ยวพันกับสำนักไข่หยาง ดังนั้นเขาจึงทำให้ข้าได้เข้ามาฝึกฝนที่นี่ ข้าอยู่ที่นี่ตั้งแต่ยังเด็กแล้ว นานมาแล้วเหมือนกัน บิดาของข้ามีลางสังหรณ์เกี่ยวกับผู้ทรยศ ดังนั้นเขาจึงได้เก็บรวบรวมหลักฐาน และทำการแบ่งมันออกไปยังสถานที่3แห่ง เขาไม่เคยบอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย จนกระทั่งพวกเราได้รับหยกชิ้นนั้นจากบ่าวรับใช้คนดังกล่าว ภายในนั้นบอกที่ซ่อนที่เก็บหลักฐานเกี่ยวกับการทรยศของคนเหล่านั้น3แห่ง และข้อมูลที่พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพ่อข้าที่คนเหล่านั้นใส่ร้ายเพื่อกำจัดตระกูลเรา ไม่ว่าข้าจะอยู่รอดหรือไม่ แต่ข้าจะต้องแก้แค้นให้กับตระกูล และทวงความยุติธรรมให้กับบิดา และล้างข้อกล่าวหาทั้งหมด เพราะว่าเจ้า บิดาของข้าจึงมีโอกาสที่จะได้กู้คืนชื่อเสียง ดังนั้นข้าไม่สามารถสังหารเจ้า แม้ว่าสิ่งที่เจ้าจะเห็นนั้น บางอย่างมันไม่สมควรก็ตาม เผยชิงซือกล่าวออกมาด้วยความเศร้า